สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โดมเผยเรื่องน้อยคนรู้ลั่นคำจำกัดความดาราควรเป็นแบบนี้ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแสนนานจนถึงปัจจุบันแฟนคลับก็ไม่น้อยลงเลยสำหรับโดม ปกรณ์ ลัมโดยหนุ่มโดมได้เผยเรื่องราวที่น้อยคนรู้ผ่านรายการวันบันเทิงทอล์กเผยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยสนับสนุนทุนการศึกษาให้นักเรียนดีเด่น แปดแสน บาทไม่ต้องการเป็นข่าวพร้อมทั้งบอกว่าดาราคืออภิสิทธิชนควรตอบแทนสังคมซึ่งหนุ่มโดมมองว่าประเทศของเราทั้งที่ในเชิงกายภาพค่อนข้างเจริญแต่ในเรื่องของคนเราค่อนข้างที่จะช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศซึ่งคำตอบที่ได้คือการศึกษามันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างเป็นจุดแรกที่ทำให้เรารู้สึกรักตัวเองเพราะตัวเองมีคุณค่าพอเข้าใจตรงนี้เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาโครงการให้ทุนการศึกษาเด็กเรียนดีแต่ขาดโอกาสเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วตอนนั้นโดมอายุประมาณสามสิบปีซึ่งถูกแนะนำให้ใช้ชื่อเป็นกองทุนโดมเลยยิ่งจะทำให้น้องๆเหมือนมีแรงจูงใจอยากส่งกลับโอกาสให้กับสังคมโดยโดมเผยต่อว่าตั้งแต่เด็กอยากได้อะไรก็ไม่ได้ต้องมีเรื่องต้องแลกเปลี่ยนตลอดต้องเข้าใจเรื่องโอกาสที่อยู่มาวันหนึ่งได้โอกาสจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงทำให้มีชื่อเสียงมีเงินทองเป็นที่รู้จักให้ชีวิตให้ผมดูแลคุณแม่ได้เลยให้คุณแม่เกษียณตั้งแต่อายุห้าสิบปีเพราะแม่เหนื่อยกับการเลี้ยงเรามาคนเดียวตรงนี้เลยทำให้รู้สึกว่าโดมต้องตอบแทนสังคมกลับไปบ้างสังคมนี้ให้อะไรกับเรามากเราต้องให้คืนเต็มที่เลยเป็นที่มาของปณิธานของตัวเองว่าต้องทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเลยเริ่มต้นจากการศึกษาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ